แข้งขวาตามหมัดมาครับเพชรยุทธเข่าขวาแข้งขวาตามนะ
มาเป็นชุด มาเป็นชุดนะครับตอนนี้ผู้ท้าชิง
โอ้โห แข้งขวาก็เป็นนี่ครับเยี่ยมยุทธขาแข้งมาแข้งคืนโอ้
นิ่งมากครับ
ตอนนี้แชมเปี้ยน โอ้ เม็ดนี้นะ ครับ ไปเสียรังวัดนิดนึงครับทางด้านของเยี่ยมยุทธนะ
ลูกเข่าชาร์จลูกนี้
ก็โดนชาร์จตามนะ ต้องเอาใหม่
โชคดีครับไม่ใช่ยกห้า
โอ้โหแข้งคืนเอาคืนนะฮะขวากับซ้ายได้มาสองเม็ดนะสองหมื่นหกเพชรพอใจต่อยหมัดนะ นี่ดูในครับตีเยี่ยมยุทธล็อกได้แน่นๆครับเพชรพอใจ โอ้ต่างฝ่ายต่างตีครับตอนนี้เอาตีเขาขวามา คาเอาไว้กรรมการจับแยกครับ
ก้ำกึ่งแล้วครับดูยากนะครับก้ำกึ่งมากครับมวยคู่นี้
โอ้โหแข้งขวานะ
ขวา
ขวาอีกเม็ดนึงเอาโดนสวนคือยังติดนะ ต้องใกล้กว่านั้นน้องครับโอ้เข้ามาอ่าพอได้
โอ้
ศอกมาศอกคืนนะครับแบบนี้นะ ชิงจังหวะออกแข้งครับ ใครแม่นใครแม่นครับมาดูว่าใครแม่นครับอย่างนี้นะ
นั่นแหละครับต้องดูอาวุธใครจะเนียนกว่าครับคุณลุงครับ
มาดู ใครเนียนกว่ากัน
ดู โอ้ดูดู
ซ้ายจากอุบลครับขวาจากสตึกบุรีรัมย์นะ ประสานแข้งนะครับใจตรงกันนะ หมัดมาเอาหนึ่งสองหมัดอ่ามาที่แข้งขวาตาม
คิดเหมือนกันทำเหมือนกัน
โอ้โหหมัดสวนคืน
เดี๋ยวเพียงเพียงคนละทางครับคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับ
โอ้โหประสานแข้งครับแบบนี้อยู่ที่การยืนระยะนะครับแบบนี้นะ ในยังก้ำกึ่ง ในยังก้ำกึ่งครับชุดนี้ยังตีไม่ได้
ยังครับยังยังยัง
ตีไม่ได้ต้องแยกครับ
โอ้เก็บอาการเก่งทั้งคู่
โอ้โหแข้งขวาแข้งขวาสองเมตรครับ อ่าจังหวะขาดนิดนึงครับ ดูในครับตี เกี่ยวอ้าวเสียบ แม่ครับทันกันนะ พอได้ครับเพชรพอใจ เดินตีอ้าวแยกก่อนครับว่าปล่อยกันครับ
นี่ระดับระดับแชมป์กับรองแชมป์อันดับหนึ่งมันต้องทานกันอย่างนี้
แยก โอ้หลุดมาเจอ โอ้โห อ่าเจ้าพระคุณเอ้ย
จังหวะมันแม่จังหวะ
จังหวะจังหวะมันให้นะ
เหลือเกินครับ
เอาต้องต้องเอาคืนนะ
เอาคืนได้มาสองเอาคืนได้มาสาม
ต้องเอาคืนนะ อ่า อ่าใครตีใคร
เอา
ใครตีใครนะครับแบบนี้นะ
โอ้โหอะไรจะขนาด
แข้งมา
ครับ
ทีบ เพชรพอใจเอาเข้ามาโดนหมัดแข้งขวาเพชรพอใจเอาคืนหรือเปล่าน้องมา
สลับโอ้โห
อ่าคนละทีครับ
แม่เก็บอาการเก่งเหลือเกินครับทั้งคู่นี่โดนแล้วเฉยๆครับจะทำทำเฉยๆครับรับเท
โอ้ อ่าทีเลี้ยงครับถอยหลังนะครับถอยหลังเลย
เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ แต่ยังไม่รู้ครับเกมบนเวทีจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับหมัดเข้าข้อศอกมาครบแล้วครับ โอ้โห ดูกองเชียร์ครับ กองเชียร์มีความสุขนักมวยชกแล้วมีความสุข จะวืดมาคนละทางเนี่ยวืดไม่ได้เลยนะ ใครวืดมาแล้วก็มีโอกาสได้เตะฟรีคิกแน่นอนนะครับโดนฟรีคิก
เสียของเนี่ยอ้าวขวามาซ้ายขึ้นครับ ขวาอีกเม็ดนึงอ้าวซ้ายไป
ดูยากเลยครับคุณลูกครับดูอึดอัดเลยครับ
โอ้
ผมว่าถึงลุ้นคะแนนนะครับ ในได้ไหมซ้ายตีแต่ยังไม่แรงกดซ้ายตีตีคุมจังหวะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้ โอ้น่าสนใจมากครับ ช่วงยกที่สี่แข้งขวาโดนไปปลายขวาโดนทิ้งด้วยซ้าย หมัดมาแล้วครับหมัดมาแล้วครับอ้าวแต่กองเชียร์เริ่มจะใจหายแล้วครับและกองเชียร์ของทางด้าน
โอ้โห
กองเชียร์เยี่ยมยุทธ
ใครที่ เชียร์ทางด้านของเพชรพอใจได้หัวใจหล่นไปถึงตาตุ่มนะครับ
กองเชียร์เยี่ยมยุทธนี่มีมีพลังในการเชียร์ขึ้นมา
อ้าว อ้าว มีพวกว่า โอ้โห
ต่อครับแข้งขวา แข้งขวาแต่ว่าปักยังไม่ใช้ศอกเข้าได้ปักได้เสียบเอาเอาเอาละครับมาแล้วเร่งแรงขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห มาแรงช่วงนี้นะ
ถ้าว่าก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งนี่มีเสียวเลยครับ แต่ขณะนี้ก็ยังเสียวอยู่ครับ
โอ้โห
โอ้สู้ดีครับ สู้ดี
โอ้โหเอาแล้ว โอ้โห อย่างนี้ จบแบบไหนครับ
เอาละครับ
วัดการแข่งขันฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบเอกฉันท์ครับ
ครับความมีใจของกองเชียร์ทีมงาน เพชรพอใจบ้านทุ่งเขาหลวงครับ หลังจากเอาชนะเยี่ยมยุทธปอมงยินครับคว้าตำแหน่งแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานรุ่น สี่สิบห้าจุดห้า กิโลกรัมครับ มากองอย่าง ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีมากครับ
โดนก็มีหลักมีนับมีท่าได้ตลอดเวลา